สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาลองทำนะฮะทลายครั้งแรกนะไม่เคยทำมาก่อนไม่รู้มันต้องทำยังไงมั่งเดี๋ยวผมมีที่ปรึกษาด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ค่อยๆทำถ้าผมผมมีงบอยู่ ห้าพัน เอ็ม อ่าแล้วซื้อของมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับผมไปเลยกันเลยครับ
จะได้ตีไหมเนี่ยวันนี้
อ่ะ กินตัวนี้ นี่ใส่เข้าไป ยันต่ำใช่ไหม
ครับ
โหว่า ได้ไหมเนี่ย นี่คือแตกใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่
อ๋อใส่เข้าไปอีกเนาะ
ใช่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ม หินนี้ก้อนหนึ่ง
อืม
หัวแตก โอ้โห
ไหน ขยับที่ไหม
ขยับขยับ ขยับขยับขยับ
<laughs> ขยับก็หล่นเลย
เล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนไม่รู้เขาล่อยังไงนะ
ครับผม มันจะติดอยู่แล้ว
ไม่รู้เขาเขาล่อยังไงอ่ะ ไม่ไหว
ไม่รู้
หมดเลยนะ
ปวดดิ
เฮีย เอ้ยได้แล้วบอย
ใช่
ต่อไปก็ ก็ไปเสริมเลยใช่ไหม
ยัด ยัดสีน้ำเงินเลย
อ๋อใช้ใช้สีน้ำเงินเหรอ
คลิก ใช่
กดสีน้ำเงิน อันนี้อีก
แล้วก็ทำ
อันนี้อันนี้อีกพันห้าร้อยเอ็มเมื่อกี้เจ็ดร้อยห้าสิบสิบสามเม็ด
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ยบอย
ใช่ ไม่ร้อยตัวเหมือนเดิม
อ๋อ
แล้วก็ใส่ทลายสี่ไป ได้เห็นไหม
หัว
มันได้แค่สี่
สำเร็จ อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมการตีทลายอ่ะ
ถือว่าเยอะ ใช่
โอ้โหหมดไปเกือบห้าพันเอ็มแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไง
อันนี้อันนี้ขนาดแบบตี อันนี้คือตีตีติดครั้งแรกนะเนี่ยยังเสียเยอะขนาดเนี้ย